กลับหลังจากที่พักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรากลับมาพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงที่2กับรายการเล่าข่าวชาวบ้านเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์กับทางช่องระนองแชนเนลจานส้ม IPM ช่อง226กับตี8หัวเช้าถึงตี9 2ทุ่มถึง3ทุ่มบ่าย2ถึงบ่าย3แล้วก็ตี2ถึงตี3ติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับแล้วก็ในวันอาทิตย์เราจะมาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในเวลาเดียวกันครับนะติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านก็ได้ทางช่องระนองแชนเนลจานส้ม IPM ช่อง226ครับมาถึงเรื่องราวข่าวคราวต่อไปครับเป็นเรื่องดีครับที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองได้จัดฝึกอบรมหลักสูตรนวดแผนโบราณนวดตามเส้นประธาน10นะครับฝึกด้านการแพทย์แผนไทยและก็แพทย์ทางเลือกโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยรังสิตครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองครับได้จัดฝึกอบรมหลักสูตรนวดแผนโบราณนวดตามเส้นประธาน10ฝึกด้านการแพทย์แผนไทยและก็แพทย์ทางเลือกโดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยรังสิตครับ ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองถนนกำลังทรัพย์อำเภอเมืองจังหวัดระนองได้มีการจัดฝึกอบรมนวดแผนไทยโบราณหลักสูตรนวดตามเส้นประธาน10ในระหว่างวันที่7ถึงวันที่18มีนาคม 2556ซึ่งการฝึกอบรมในครั้งนี้ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับรับสมัครผู้กับรับการฝึกอบรมเพียง14คนเท่านั้นเองโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรสุรพจน์วงศ์ใหญ่เป็นวิทยากร รองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรสุรพจน์วงศ์ใหญ่ครับกล่าวถึงการนวดตามเส้นประธาน10ว่าเป็นการนวดชั้นสูงนะครับซึ่งสามารถเห็นได้ชัดเจนที่วัดโพเป็นการนวดตั้งแต่โบราณไม่ว่าจะเป็นราชสำนักและก็แบบเฉลยศักดิ์อยู่ตรงแนวเส้นประธาน10เป็นเส้นการไล่เวียนของพลังลมปราณ
ผมรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจอย่างมากที่ได้มา ทำการฝึกอบรมเพิ่มพูนความรู้แล้วก็ประสิทธิภาพเรื่องการดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็การรักษาโรคด้วยหลักของการนวดตามแนวเส้นประธาน10เส้นประธาน10เป็นการนวดแผนไทยขั้นสูงสุดซึ่งเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนอยู่ในศาลาลายวัดโพ ตรงนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการนวดแบบไหนแบบไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นการนวดราชสำนักนวดเฉลยศักดิ์หรือนวดอะไรก็ตามถ้าเราลองไปไล่ตามหลักทฤษฎีการนวดแผนไทยขั้นสูงแล้วมันอยู่ตรงแนวเส้นประธาน10เส้นประธาน10เป็นแนวเส้นการไหลของพลัง หรือปราณหรือว่าชี่ตามหลักของแพทย์แผนจีนในร่างกายของเรานะครับถ้ามันวิ่งผ่านตรงไหนแล้วมันไปบล็อกก็จะมีปัญหาว่าเราเจ็บปวดหรือว่ามีอาการไม่สบายตรงนั้นปวดตึงต่างๆอาการที่เป็นกันมากที่สุดในจังหวัดระนองหรือว่าจังหวัดภาคใต้นะครับก็คืออาการโรคที่เกิดจากการทำงานนะครับคนที่อยู่ออฟฟิศก็จะเป็นอาการที่เรียกออฟฟิศซินโดรมมีอาการปวดเรื้อรังบ่าคอไหล่หลังเอวนะครับบางคนก็นิ้วล็อก แม่บ้านเองนะบอกว่าคนทำกับข้าวเองก็มีปัญหาเรื่องอาการปวดแขนนะครับหรือคนที่สอยมะพร้าวก็จะมีอาการทางด้านคอคือต้องเงยขึ้นนะครับแล้วก็ต้องใช้กำลังแขนเยอะนะครับหรือว่าเฉาะมะพร้าวเฉาะตาลนะก็จะมีปัญหาอาการเกร็งต่างๆเหล่านี้นี่คือการปวดเรื้อรังคือการอักเสบ พ่อแม่พี่น้องทราบนะครับว่าการอักเสบเนี่ย ตอนนี้ถือว่าเป็นนักฆ่าเงียบที่น่ากลัวที่สุดในโลกเพราะเกิดการอักเสบในร่างกายเนี่ยมันเป็นต้นเหตุหลักอันหนึ่งนะครับของโรคที่รักษายากที่สุดในโลกในยุคนี้นะครับก็คือมะเร็งเพราะฉะนั้นอย่าให้ร่างกายของท่านนี้อักเสบอยู่เป็นประจำสังเกตนะบางคนปวดเมนเรื้อรังนะครับก็จะมีการในที่สุดนะเป็นมะเร็งที่มดลูกเพราะอักเสบที่ไหนมีความเสี่ยงสูงเป็นต้นเหตุสำคัญรีบคลายรีบรักษาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพสูงมากในโลกในยุคปัจจุบันคือการรักษาด้วยหลักของการนวดแผนไทยขั้นสูงการนวดตามแนวเส้นประธาน10นะครับทั้งท่านจะส่งเสริมสุขภาพนะท่านอยากให้มีสมองที่โปร่งใสสมองที่ไม่ทึบนะเรามีการนวดที่ว่า Smart Brain ทำให้สมองโล่งนะเพราะว่าลดความตึงทั้งหลายของส่วนบนของร่างกายนะครับหรือถ้ามีอาการนิ้วล็อกนะเราก็สามารถแก้ได้ครั้งแรกที่ท่านมารักษาหรือว่ามาให้เราดูแลเนี่ยหายทันทีนะครับนี่คือประสิทธิภาพที่สูงของการนวดแผนไทยขั้นสูงการแพทย์แผนไทยไม่ใช่มีการนวด รักษาอย่างเดียวนะครับก็มีการใช้ตำรับยาสมุนไพรซึ่งเรามีตำรับยาดีมากนะครับที่พระพุทธเจ้าหลวงหรือว่ารัชกาลที่ 5 ให้ทรงรวบรวมไว้เมื่อปี 2416 อยู่ในตำราการแพทย์แผนไทยหรือว่าคัมภีร์แพทย์แผนไทยชื่อแพทยศาสตร์สงเคราะห์หรือว่าเวชศาสตร์ฉบับหลวงแน่นอนครับตำรับยา 1,200 ตำรับนะครับการนวดสามารถรักษาโรคได้ประมาณ 1,000 อาการโรคนะครับนี่คือจุดแข็งของประเทศไทยทำอย่างไรเราถึงจะฟื้นฟู โดยใช้ระนองเป็นต้นแบบของประเทศไทยทั้งการรักษาโรคเรื้อรังการส่งเสริมสุขภาพและการใช้ประโยชน์ จากน้ำแร่คุณภาพสูงสุดของระนองให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการที่จะพัฒนาสร้างมูลค่าสร้างคุณค่าให้กับชาวระนองต่อไปครับ
ด้านนายแพทย์สุริยากุหรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองก็เปิดเผยว่าในปี 2556 ครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองได้จัดอบรมหลักสูตรนวดตามเส้นประธาน10ขึ้นเพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจังหวัดระนองและก็เพิ่มศักยภาพผู้ให้บริการนวดแผนไทยในจังหวัดระนองและก็การอบรมครั้งนี้ครับผู้ที่เข้ารับการอบรมจะได้รับความรู้จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านแพทย์แผนไทยตามหลักวิชาการที่ถูกต้องโดยวิทยากรที่เกี่ยวข้องโดยตรง
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์สุริยะคูรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองนะครับวันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งให้ประชาชนทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดระนองได้จัดการอบรม เรื่องหลักสูตรการนวดตามเส้นประธาน10นะฮะช่วงระหว่างวันที่7ถึง18มีนาคมณ ศูนย์ฝึกอบรมด้านการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองนะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยเหตุผลที่มีการจัดเรื่องนี้ก็เพราะว่าเราทราบว่าการนวดแผนไทยมีหลากหลายมากจากวัดโพบ้างจากตำราหลากหลายต่างๆนานามีนวดคลายเครียดบ้างแต่ เราก็เคยเจอจากประสบการณ์ตรงและคนหลายคนบอกว่านวดแล้วก็ดีขึ้นวันสองวันจากนั้นก็กลับมาเป็นอีกก็เลยพยายามจะมองหาว่ามีนวดวิธีไหนไหมที่ทำให้ปัญหาต่างๆเริ่มลดลงจริงๆหรือจะพูดว่ามีประสิทธิภาพสูงในการดูแลก็เลยได้มาพบกับการนวดแบบ ตามเส้นประธาน10ซึ่งเป็นหลักการนวดแผนไทยขั้นสูงนะครับซึ่งสอดคล้องกับหลักในการฝังเข็มหรือนวดกดจุดในสมัยอดีตที่ผ่านมาหรือของจีนนะครับ แล้วก็เราก็เลยได้พยายามจะเผยแพร่สิ่งนี้ให้กับชาวจังหวัดระนองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเน้นที่ แพทย์หมอนวดที่อยู่ตามสถานบริการสาธารณสุขเราภาครัฐและภาคเอกชนให้เข้าร่วมและ เพิ่มขีดความสามารถมากขึ้นเพื่อที่จะดูแลประชาชนคน ที่ระนองเองหรือคนที่แวะเวียนเข้ามานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่เองเนี่ยก็ขอเชิญชวนว่าถ้าท่านใดมีปัญหาด้านร่างกายเช่นปวดคอแขนขาเข่าปวดหลัง ยังไงก็ตามเนี่ยมาให้อาจารย์ซึ่งเป็นท่าน คณบดีซึ่งเป็นด็อกเตอร์นะฮะด็อกเตอร์สุรพจน์นะฮะซึ่งท่านก็มานำทีมมามีทีมอาจารย์หลายท่านที่มีความสามารถสูงในระดับประเทศแล้วก็พาทีมลูกศิษย์มาช่วยสอนแล้วก็มานวดด้วยท่านจะได้ สาธิตให้หรือไม่ก็ช่วยแก้ปัญหาของท่านได้ภายในช่วงเวลาที่ผมกล่าวไปก็คือวันที่7ถึง18มีนาตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 16.30 ทุกวันนะฮะก็สุดท้ายคงจะฝากถึง ชาวระนองนะฮะว่าในอนาคตเองเนี่ย ผมมีแนวคิดว่ากำลังจะศึกษาข้อมูลจากการที่อาจารย์ได้ใช้สมุนไพรในการรักษาโรคเรื้อรังให้กับชาวบ้านแถวบางพื้นที่ที่อาจารย์เคยทำมาเนี่ยอย่างเช่นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคเกาต์แล้วก็โรคไตวายเรื้อรังเนี่ยเพื่อจะดูว่าเป็นไปได้ไหมที่จะมาดูแลคนในจังหวัดระนองเพื่อให้เป็น ศูนย์กลางในการดูแลสุขภาพเช่นเป็นเบาหวานมารักษาด้วยยาสมุนไพรและปฏิบัติตาม คำแนะนำเนี่ยหรือคุมอาหารให้ดีเนี่ยจะหายได้ภายใน3เดือนจะเป็นไปได้หรือเปล่าเราจะศึกษาก่อนแล้วจากนั้นจะนำร่องที่จังหวัดเราไม่ใช่การทดลองในเชิง ไสยศาสตร์นะครับเราอาศัยวิทยาศาสตร์มาทำแล้วก็พืชทุกชนิดที่เรามาเนี่ยเป็นพืชในพื้นบ้านเราแต่มาสกัดจากที่เจือจางให้เข้มข้นขึ้นแล้วก็ใช้ในการดูแลแล้วผมก็หวังอย่างยิ่งว่าถ้าโครงการนี้สำเร็จเนี่ยคนระนองก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ไม่มีโรคภัยต่างๆเข้ามาแวะเวียนเข้ามาทำให้สามารถดูแลตนเองครอบครัวแล้วก็ช่วยประโยชน์กับประเทศ ชาวระนองเองแล้วก็ช่วยประโยชน์กับประเทศชาติได้มากต่อไปครับขอบคุณครับ
ตอนนี้กดแล้วใช่ไหมกดแล้วแล้วก็มาฝั่งนี้ ต่อ กด ทีนี้กดด้านในนะ แนวด้านใน จะจุด1 2 3ก็หาลิงก์ช่วงห่างเส้นสหัสที่อยู่ใต้ กดเลย นั่นแหละ
สำหรับการฝึกอบรมหลักสูตรนวดแผนโบราณครั้งนี้กับมีวิทยากรที่เกี่ยวข้องโดยตรงมาเป็นผู้ให้การอบรมนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรสุรพจน์วงศ์ใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญสมุนไพรสหประชาชาติและคณบดีผู้ก่อตั้งแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับนับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เรามีผู้เชี่ยวชาญ ผู้ที่มีความรู้โดยตรง นะครับในเรื่องของหลักสูตรนวดแผนโบราณนวดแผนไทยนวดตามเส้นประธานทิพย์นะครับซึ่งก็ได้มาเป็นวิทยากรในการอบรมกับผู้เข้ารับการฝึกอบรมที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองได้จัดขึ้นนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ในเรื่องของการแพทย์ทางเลือกหรือว่าแพทย์แผนไทยได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากนะครับจังหวัดระนองเราเองก็เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในเรื่องของน้ำแร่นะครับได้ใช้น้ำแร่นี่แหละมาเป็นส่วนหนึ่งในการ ทางเป็นการทางแพทย์ทางเลือกหรือว่าแพทย์แผนไทยโดยใช้การนวดนะครับเป็นส่วนประกอบก็สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวระนองได้ดีนะครับดีเดี๋ยวนี้มีหลายๆคนสนใจในเรื่องของการฝึกนวดกันมากมายนะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ในเรื่องของการรักษาต่างๆเราก็มีแพทย์ทางเลือกของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ มาถึงเรื่องของอุบัติเหตุครับอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนเพชรเกษมนะครับทางเส้นทางระนอง กระบุรีบริเวณเข้าน้ำตกปุญญาบานนะครับซึ่งจุดนั้นจะเป็นจุดที่เกิดเหตุกันอยู่ประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรือว่าไม่ตกยิ่งถ้าเป็นฝนตกเลยนุ่นจะลื่นนะครับฝนตกคว้าร้องน้องก็มองลิบลิ่วเห็นเหวเป็นลมเปลวเหวอยู่ข้างซ้ายเข้าอยู่ข้างขวาขาลงนะครับก็ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุกับรถ10 ล้อบรรทุกฟืนเบรกแตกนานบนถนนเพชรเกษมช่วงขาลงจากน้ำตกปุญญาบานแต่ว่าคนขับสติอย่างดีครับตั้งสติได้นึกกันอยู่ในใจจ่ายเฮวคว้าเข้าจ่ายเฮวคว้าเข้าตัดสินใจออกคว้าได้ว่าชนเข้านะครับเพื่อไม่ให้รถตกเหวด้านซ้ายก็ปรากฏว่าโชคดีครับ ไม่มีผู้บาดเจ็บ หรือว่าเสียชีวิตครับ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาเวลา 16 นาฬิกาประมาณ 30 นาทีได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นที่บริเวณถนนเพชรเกษมทางลงน้ำตกปุญญาบานตำบลบางโนนอำเภอเมืองจังหวัดระนองครับซึ่งเส้นทางเข้าข้าขึ้นจากจังหวัดระนองไปจังหวัดชุมพรระหว่างทางที่ผู้สื่อข่าวระนองแชนเนลกำลังเดินทางไปทำข้าวที่ตำบลชายแดงนะครับโดยโจ้จิงชัยโจ้อัคราชัยเอกพันธ์พงษ์เหมือนเดิมกับจบเจออุบัติเหตุโจนี้นะครับพร้อมด้วยน้องเมนปีนี้น้องเมนไปกันนะครับไม่ใช่เมนเขาเรียกเมนมอเตอร์ไซค์นะไม่ใช่เมนมอเตอร์ไซค์ครับนี่เมนระนองแชนเนลครับนะครับผมไม่ได้ตัดตีเห็นว่าแม่ไม่ให้ตั้งที่ว่านะครับไปกับพี่โจนะครับแต่ว่าน้องแม่นไปแถวนี้ต้องฟงเราโอ้ไปใช้งานอื่นปรากฏว่าเอารถพี่โจไปเองกับปรากฏว่าน้องแม่นหนังจับแง่งแก้งเหนียวมิกเลยนะครับกันเลยเพราะว่าพี่โจเราไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับระหว่างทางที่ไปทำข้าวที่ตำบลทรายแดงก็ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุรถชิปโลนะครับเบรกแตกนะครับรถชิปโลบรรทุกฟืนเบรกแตกลงจากเข้าน้ำตกแต่ปรากฏว่าคนขับอย่างสติดีนะครับก็เลยหักเข้าทางขวานะครับหักทางด้านขวาถ้าหักซ้ายนี่ลงเหวนะครับหักขวาจนเข้าจะดีกว่านะครับ ก็ปรากฏว่าจากการสอบถาม พนักงานขับรถคันดังกล่าวก็บอกว่าตนเองชื่อเล่นวนิชเป็นชาวตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนองแต่ก็ไม่ได้ทำงานอยู่ที่จังหวัดระนองครับทำงานอยู่ที่จังหวัดพังงาซึ่งตนเองก็เป็นพนักงานขับรถของบริษัทพังงาทรานสปอร์ตซึ่งวันนี้ตนก็ได้รับผิดชอบนะครับทำหน้าที่บรรทุกไม้ฟืนจากอำเภอกระปงจังหวัดพังงาเพื่อที่จะนำไม้ดังกล่าวไปส่งที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อขับรถมาถึงที่เกิดเหตุนะครับไม่ได้รับไม่ได้นี่นะครับกลับมาปกติธรรมดานี่แหละก็ปรากฏว่าสังเกตว่ารถนั้นไม่สามารถเบรกได้นะครับจึงได้ลงเกียร์ต่ำไปที่เกียร์หนึ่งเพื่อช่วยการหยุดรถแต่ก็ยังไม่สามารถช่วยได้ครับเพราะว่าทางลงมันเป็นทางลงลาดชันนะครับต่อยใครมาขับก็ไม่ความว่าถ้าหลักเกียร์มาถ้าเบรกแตกแล้วหมดทิศกับนะครับช่างภาพเรานี่เคยเหมือนกันนะครับเบรกไม่อยู่นะครับตัดสินใจอยู่นานว่าซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาผลสุดท้ายเขาตัดสินใจลงขวาไปเลยแต่ลงซ้ายไม่ความมันนู่นเลยลงไปลิบๆนะครับลงไปในเหวนะครับหลังจากที่ใช้เกียร์ต่ำ หรือว่าเกียร์หนึ่งนะครับเพื่อช่วยในการหยุดรถเร็วแต่ก็ยังไม่สามารถช่วยได้กับตึงตัดสินใจ หักรถลงข้างทางขวางทางขวาเพื่อให้รถพิงกับภูเขากลางทางเล่ว่าเขาเป็นตั้งเด่นๆแบบนั้นจะไม่สามารถช่วยได้ครับนะครับเพราะว่าด้านหน้าตรงซ้ายเป็นเหวลึกถึงได้ตัดสินใจนะครับเลือกลงทางด้านขวาดีกว่าโชคดีกับที่ไม่มีรถตามมาแล้วก็ไม่มีรถชวนขึ้นมาก็เลยไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอื่นซ้ำซ้อนส่วนตนไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ <coughs> ก็ไปครับส่วนตนไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นโดยตนเองกำลังรอรถจากบริษัทมาทำการถ่ายไม้ออกจากรถเพื่อนำไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดกาญจนบุรีต่อไปอันนี้แล้วไว้ในวางในเรื่องของอุบัติเหตุรายวันนี้เกิดขึ้นได้เสมอบางครั้งบางคราวนะครับเป็นเพราะอุปกรณ์ของรถชำรุดมั่งบางครั้งบางคราวก็เป็นเพราะคนมั่งที่ประมาทเพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะเส้นทางระนองชุมพรระนองพังงาระนองพะโตนะครับฝนตกนนเหลือนทางลาดชันครับ มาถึงเรื่องของสถานคุ้มครองและก็พัฒนาอาชีพจัดโครงการให้ความรู้ในเรื่องของด้านกฎหมายแก่น้องๆนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดอุปนันทารามนะครับเพื่อป้องกันการถูกล่อลวงเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีข่าวคราวว่าเด็กๆถูกล่อลวงอย่าว่าแต่เด็กอย่างรุ่นๆอย่างหมอหนึ่งหมอจ้องหมอจ้ามนู่นเด็กหมอโอเห็นว่านะครับถูกล่อลวงไปค่ายอยู่แถวๆนู้นสะเดานะครับที่ออกข่าวทีวีเมื่อไม่กี่วันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังกัน สถานคุ้มครองและก็พัฒนาอาชีพจังหวัดระนองครับ <coughs> จัดโครงการให้ความรู้เพื่อป้องกันการถูกล่อลวงให้กับเด็กและก็เยาวชนในโรงเรียนเทศบาลวัดอุปนันทารามโดยมีนักเรียนเข้าร่วมรับการอบรมประมาณ100คน โดยเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมากับที่ห้องประชุมชั้น 2โรงเรียนเทศบาลวัดอุปนันทารามสถานคุ้มครองและก็พัฒนาอาชีพชายจังหวัดระนองได้จัดอบรมโครงการให้ความรู้เพื่อป้องกันการถูกล่อลวงในเด็กและก็เยาวชนโดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้กับมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันไม่ให้ถูกหลอกลวงในเด็กและก็เยาวชนเพื่อเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการถูกล่อลวงเข้าสู่กระบวนการค้ามนุษย์ เพื่อให้ความรู้ต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ นะครับต่อการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและก็เพื่อกระตุ้นเด็กและเยาวชนและก็บุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อไม่ให้ถูกหลอกลวงในการค้ามนุษย์โดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1และก็2จำนวน100คนเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ นางสาวนันทิภาจิตมุกซิกกับนักจิตวิทยาสถานคุ้มครองและก็พัฒนาอาชีพชายจังหวัดระนองกล่าวว่า ตนเองในฐานะเจ้าของโครงการให้ความรู้เพื่อป้องกันและก็ถูกล่อลวงในเด็กและก็เยาวชนในจังหวัดระนองทางสถานคุ้มครองและก็พัฒนาอาชีพชายจังหวัดระนองได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการค้ามนุษย์กับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปและก็เด็กที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีโดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับเป็นการจัดกิจกรรมต่อเนื่องซึ่งจะจัดในสถานศึกษากันถึง5สถานศึกษาคือโรงเรียนเทศบาลบ้านคุณเวชโรงเรียนกระเปอร์วิทยาโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่67โรงเรียนราชประชานุเคราะห์38และก็สุดท้ายคือโรงเรียนเทศบาลวัดอุปนันทารามครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิพาจิตมุสิกค่ะ นักจิตวิทยาสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพชายจังหวัดระนองค่ะ สถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพชายจังหวัดระนองนะคะ ของเรามีภาระบทบาทหน้าที่นะคะ ก็คือคุ้มครองความปลอดภัยด้านที่พัก ช่วยเหลือฟื้นฟูทางด้านร่างกายจิตใจ ฝึกอาชีพ ให้การช่วยเหลือในการดำเนินคดีในฐานะพยานโดยไม่เลือกปฏิบัติทั้งคนไทยและชาวต่างชาติที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปค่ะ และการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็คือกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะ ได้เล็งเห็นถึงปัญหาการค้ามนุษย์ในประเทศไทยที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ สถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพชายจังหวัดระนองก็ได้จัดโครงการการป้องกันการถูกล่อลวงขึ้นค่ะ เพื่อที่จะมาให้ความรู้กับเยาวชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในการถูกล่อลวงไปในการค้ามนุษย์ที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เพื่อกระตุ้นให้ เยาวชนได้รับทราบรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพระราชบัญญัติป้องกันการค้ามนุษย์ พ.ศ. 2551 แล้วก็เป็น ภาคีเครือข่ายให้กับ สถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพชายค่ะ
เหตุผลที่เลือกเยาวชนในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่ออะไร
เยาวชนเนี่ยคือเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ง่ายต่อการถูกล่อลวงค่ะ
และวันนี้ก็มีเด็กเยาวชนมากกว่า 100 คนที่ร่วมฝึกอบรมเพื่อให้ได้ทราบถึง ปัญหาการค้ามนุษย์
ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรให้กับ ผู้ที่ยังไม่รู้บทบาทของ กิจกรรมในครั้งนี้
ฝากก็คือ ฝาก ก็ ฝากถึง ผู้ที่ ไม่มีความรู้ก็คือ อยากจะ ให้ เวลาจะไปประกอบอาชีพหรือว่าการที่ว่า จะดำเนินชีวิตอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากให้ มีความรู้ ใช้สติในการคิดนะคะเพื่อจะ ไม่เป็นกลุ่มเสี่ยงในการถูกล่อลวงค่ะ
ทางด้านนางดวงพรหิสวานิชครับวิทยากรผู้ให้ความรู้ในเรื่องของการป้องกันโรคเอดส์ในวัยรุ่นก็กล่าวว่าตนเองในฐานะผู้ที่ดูแลผู้ติดเชื้อเอดส์ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสนำความรู้เกี่ยวกับผู้ติดเชื้อเอดส์มาเผยแพร่กับน้องๆนักเรียนเพื่อให้นักเรียนได้รู้จักป้องกันเชื้อเอดส์ไม่ให้แพร่ระบาดต่อเองต่อตนเองนะครับและก็ยังกล่าวต่ออีกว่าจากชีวิตจริงในการดูแลผู้ติดเชื้อเอดส์ตนสามารถเผยแพร่ตนสามารถเปิดเผยได้อย่างไม่อาย นะครับเพื่อให้เป็นที่ศึกษาให้ความรู้เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันกับผู้ติดเชื้อเอดส์เนื่องจากบุตรชายตนเองก็เป็นผู้ติดเชื้อดังกล่าวและก็เป็นความประสงค์ของบุตรชายก่อนที่จะเสียชีวิตได้กล่าวให้กับตนเองว่าเรื่องราวของเขาให้นำไปเผยแพร่ให้ความรู้กับน้องๆเยาวชนได้รับรู้ ในเรื่องของการป้องกันเพื่อไม่ติดเชื้อเอดส์นะครับและก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ติดเชื้อให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไปในสังคมและก็ตนเองก็ได้กระทำอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการทำทานให้กับบุตรชายของตนเองครับ สำหรับสถานคุ้มครองและก็พัฒนาอาชีพชายจังหวัดระนองครับเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการในงานคุ้มครองช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์และกลุ่มเสี่ยงผู้ใดที่พบเป็นเบาะแสการค้ามนุษย์ก็สามารถแจ้งได้ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพชายจังหวัดระนองนะครับเลขที่ 55/1 หมู่ 4 ตำบลบางนน อยู่ซอยลุ่มท่าน นะครับก็หรือว่าสายด่วนที่สายด่วนประชาบดีนะครับ1300หรือว่า 077813375-6 และก็โทรศัพท์ 077813337-6 บริการตลอด 24 ชั่วโมง นะครับนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆของเรื่องของการให้การฝึกอบรมนะครับน้องๆเยาวชนโรงเรียนเทศบาลวัดอุปนันทารามในการป้องกันเรื่องของการถูกล่อลวงและก็เรื่องของโรคเอดส์ซึ่งปัจจุบันนี้ เราก้าวมาว่าวัยรุ่นบ้านเราไม่ธรรมดานะครับติดเชื้อเอดส์กันเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลป้องกันนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันนะครับช่วยกันให้ความรู้กับน้องๆในเรื่องของการป้องกันโรคเอดส์นะครับนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆทั้งหมดที่เรานำมาเสนอให้ท่านได้รับชมกันในรายการเล่าข่าวชาวบ้านต่างชงระนอง แชนเนลจันชม IPM ครับช่อง226สามารถติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตี 8 หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มบ่าย 2ถึงบ่าย 3ตี 2ถึงตี 3และก็สรุปข่าวประจำสัปดาห์ในวันเวลาเดียวกันนะครับวันนี้เวลาของรายการเล่าข่าวชาวบ้านเวลาหมดเวลาเลยผมสรายุทธสุทธิวงศ์เป็นผู้ดำเนินการเป็นผู้ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านวันนี้คงจะต้องจากลากันไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกๆท่านติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านได้ในวันต่อไปสวัสดีครับ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.